นี่จะใส่ในน้ำแดง อ่ะ ใส่ลูก
โอ้ยมันจะไม่ติดจ้ะ
ใส่มาลูก ใส่ปุ๊บ อ่า มาเปิดตู้เย็น แช่ไว้ก่อน วางไว้ก่อนนะคะ แช่ครบหนึ่งวันแล้วนะคะ
โอ้ดู
เลยจ้าโอ้ยหนอนหนอนตัวใหญ่มาก
สวัสดีครับ
วันนี้น้องฟลุ๊คจะมาทำการทดลองค่ะ เยลลี่
นี่ครับ
ใช่ เยลลี่ แม่ไปเห็นในคลิปมาว่าเอาเยลลี่แช่น้ำ มันจะตัวใหญ่ขึ้น
อุ้ย
อ่ะใส่ไปลูกใส่ไป
อุ้ยมันตัวใหญ่ขึ้นแล้ว
ยังไม่ใหญ่ลูกต้องรอวันหนึ่งแช่ไว้วันหนึ่งอ่ะใส่ไป ใส่ให้หมดตรงนั้น อันนี้จะแช่น้ำน้ำเปล่านะคะ อ่ะหนูใส่มาใส่มีอีกสองตัวลูก ใส่มีอีกสองตัว อ่า
เฮ้ย เด่นเลย
อ่าอีกตัวหนึ่งใส่ครับ อ่ามามาใส่ในน้ำแดง อันนี้จะใส่ในน้ำแดง อ่ะใส่ลูก
โอ้ยมันจะไม่ติดจ้ะ
ใส่มาลูก ใส่ปุ๊บ ใส่อีก เหลืออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอ่า แล้วคุณแม่จะเอาไปแช่เย็นไว้ก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาดูกันนะคะ ไป อ่า มาเปิดตู้เย็น แช่ไว้ก่อน วางไว้ก่อนนะครับ อ้าว อันนี้น้ำแดง อ้าว เดินไปครับ อ่า เปิดตู้เย็น อืม อ่า แช่ไว้นะ พรุ่งนี้เราค่อยมาเจอกัน ดูซิตัวมันจะใหญ่ขึ้นไหมครับ อ่า ค่ะ คุณแม่แช่ครบหนึ่งวันแล้วนะคะ อ่า มาดูค่ะ น้องฟลุ๊ค
โอ้จับไม่ได้
ตักเลยครับ ตักได้ไหมครับ
ตะกัน
แม่ดูสิ
ตะก็เอหน่อยแบบนี้เอาไม่ได้
ตักได้ไหมครับ ตักได้ไหมครับ
เฮ้ยออกแล้วเออ
ตักได้ไหม
มันตักไม่ได้มันต้องหยิบ
อ่ะหยิบเลยหนูหยิบเลย
หยิบดิ
อ่าหยิบเลย
มือน่าจะแดงเลยโอ้
ไม่เป็นไร
แดงเลย
อ่าอ่าหยิบมา
โอ
หยิบมาใส่จานเลยลูก
้ หยิบดิโอ้จะไปได้
จับได้ไหม
โอ้ดู
ใส่จานโอ้ยหนอนหนอนตัวใหญ่มาก ได้อีกปะได้อีกปะมาเร็วๆหยิบใส่จานเลย โอ้ยโอ้ยขวดโค้กใหญ่มาก ไหนดูดิไหนดิอุ้ยหมีหมีดู ตัวใหญ่มากเลยโอ้ใหญ่มากเลยอ่ะมาอีกแก้วหนึ่งลูกให้ครบแล้วอีกฝั่งหนึ่งลูกน้ำน้ำเปล่าลูกอีกฝั่งน้ำเปล่าเอามือหยิบไปหยิบไป มาวางดิอุ้ยโอ้อ่ะหยิบมาอีกอันนึงลูกอ่ะวางวางอ่ะมาอีกหยิบมาอีก
จริง คนละ โอ้โหกำลังจะใหญ่ขึ้นเลย
ใหญ่ไหมใหญ่ไหมหมดยางหมดยาง
มันจะมันจะ
หมดยาง
นี่
อ่ะแม่ดูแม่ดูโอ้โห อันนี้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 คืออันอันอันที่ไม่แช่น้ำนะคะนี่อันนี้ก็ไม่ได้แช่น้ำ
หยิบ หยิบมา
ไม่ได้แช่น้ำอ้าวน้องฟลุ๊คไปแช่ทำไมล่ะลูก โอ้ดูที่แช่น้ำดิคะใหญ่ขึ้นจริงๆเนาะฟลุ๊คเนาะ
เฮ้ยเนี่ย
ใหญ่ขึ้นมากเลย
ใหญ่ใหญ่ขึ้นเลย
โอ้เนี่ยเนี่ยยังไม่ได้แช่น้ำนะคะอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่ได้แช่น้ำนะคะ
แช่นะ
โอ้ใหญ่ขึ้นมากเลยแม่ดูสิ
อืมใหญ่ขึ้นมาก้
โอ ใหญ่ขึ้นมากเลย
โอ้ยแช่น้ำ
แม่เปรียบเทียบแม่เปรียบเทียบ
เอ้ย
นี่ดูที่ ใหญ่ขึ้นมากเลย
เออใหญ่ขึ้นมากเลย
อืม เดี๋ยวดูอีกอันนึงสิ
อืม อีกอันนึง
หมีหมีหมีดูหมีนะคะ
ดูหมี
หมีอ่ะนี่ตัวแช่น้ำกับตัวที่ไม่ได้แช่น้ำนะคะ นี่ค่ะแช่น้ำที่นี้แช่น้ำนะคะกับไม่ได้แช่น้ำนะคะ
อืม <laughs> ว้ายทำไมมัน
โอ้ย โอ
ทำไมมันหยิบ้
ฟลุ๊คครับ
ดูดิ
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
ไปก่อนนะครับบ๊ายบายลูก
ว้ายเอาเมมจับหยิบเลยดิ
บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆกัน
บ๊ายบาย
ไปก่อนนะครับ
ไปก่อนนะครับ